พบกับช่อง PloyJay Story นะคะจะมาอัปเดตบ้านเหมือนเดิมค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมหรือตรงไหน
Design is very modern. So upstairs, if you show upstairs.
พบกับพลอยเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยมาเดินเล่นตรงแถวบ้านนะคะ คนเดียวเพราะว่าคุณเจนะคะเขาได้เดินไปแล้วนะคะเขาก็ทำแบบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยของเขาเนาะทุกคนเนาะทุกครั้งที่แบบมาดูบ้านนะคะ มาเดินเล่นแถวบริเวณบ้านนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากทางบ้านพลอยจะเป็นแบบนี้นะคะยังเป็นดินลูกรังอยู่นะทุกคนถัดไปอีกซอยหนึ่งนะคะ น้องหมาอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านของคุณตาตรงนู้นนะคะ บ้านที่ทุกคนเห็นนู่นนะคะเนี่ยที่พลอยชี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของคุณตาพลอยอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นญาติญาติกันเนี่ยนะคะ เป็นน้องชายยายนะคะ บริเวณเดียวกันนะคะ แต่ว่าพลอยเนี่ยจะอยู่ในซอยสุดท้ายที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นซอยนี้ซอยสุดท้ายนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยพลอยมีบ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าได้ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ move มาอยู่ข้างบนนะคะ แต่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ move มาอยู่ที่ที่มันสูงกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าในหมู่บ้านมันจะแอบชันลงนิดนึงนะคะ ในหมู่บ้านนะคะไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนะคะ มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่ทางขึ้นบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ งานฝ้าตามที่ใจต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบมนๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทรงเหลี่ยมเราเห็นกันเยอะแล้วเนาะ ชูนิดนึง โมเดิร์นนิดนึงนะคะ ไฟซ่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมีการ built-in นะคะ ก็จะมีอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการซ่อนม่านนะคะ ห้องโถงนะคะ ไปและเรามาเริ่มกันที่ห้องพลอยกันเลยนะคะ ห้องพลอยก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ไปห้องน้ำถูกใจมากเข้ามาแล้วค่ะ นี่ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ยาแนวเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีออกแบบเทาๆหยาบๆนิดนึงเนาะ ก็ตัดด้วยสีดำไดมอนด์นะคะ ช่องแบบบุผนังขึ้นมานะคะ จะมีการใส่คิ้วเนาะ เรารู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังในการเลือกสี กระเบื้องนะคะ เราไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าถูกใจมากจริงๆค่ะ พอกับแฟนชอบแบบเป็นโทนคลีนๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เราจะเป็นในส่วนห้องพลอยนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบแบบนี้เลย ไม่มีหลุมไม่มีอะไรเลยนะคะ จะมาเน้นตรงนี้ใส่ม่าน แล้วก็มีไฟค่ะ ไป มีตรงไหนเพิ่มเติมไหม นี่นะคะ ถ้ามองในด้านห้องพลอยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นอกก็จะแบบเขียวชอุ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป ฝ้าด้านฝ้าชั้นบนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนั้นจะเป็นห้อง ที่พลอยจะใส่ built-in อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวคอยดูกันว่าพลอยจะทำอะไรนะคะ ห้องนั้นก็ยังไม่รู้มันจะเป็นแบบโซนเล็กๆอะค่ะ แค่นั้นเอง นะคะ ส่วนฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ยาวไปแล้วก็จะไปขึ้นมาอย่างนั้นนิดนึงเนาะ ขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ ชั้น2นะคะ เป็นของห้องพลอยเองนะคะ วันนี้ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านฝาผนังเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัด ลายไดมอนด์สีดำ พอรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากที่เลือกสีนี้เพราะว่า สีขาวกับสีดำมันแมทเนาะทุกคน นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่พื้นนะคะ ในส่วนของชั้นบน ข้างบน แล้วก็ตัดด้วยคิ้วสี เงินนะคะ ตัดสินใจถูกมากเอาสีเงิน โอเคค่ะ ห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ มาเริ่มกันที่ห้องหนึ่งชั้นบนนะคะ ฝ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ไฟซ่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีค่ะ ดีเทลตกแต่งเฉยๆนะคะ ก็จะเป็นไฟไม่มีไฟหลุมนะคะ เป็นฝ้าเรียบ โอเคค่ะ ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะ มาในส่วนของด้านนี้ที่ทุกคนจะเห็นคลิปไปตั้งแต่ที่แล้วนะคะ ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีท่อค่ะทุกคน มีท่อตรงนี้เพื่อที่จะเป็นรางน้ำฝนนะคะ ท่อก็จะลงไปถึงตรงนั้นนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ นี่ไอ้ตัวนี้หลังคาเนี่ยเขาขึ้นโครงไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าหลังคาเนี่ยเขารอแบบช่างเนี่ยทาสีอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อน เขาถึงจะแบบใส่หลังคา เพราะว่าเดี๋ยวช่างเนี่ยก็จะมีการเหยียบมีอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ ไป อันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้เทียมนะคะ ที่พลอยเพิ่มเติมให้พี่ช่างเขาเพิ่มเติมมานะคะ เป็นไม้เทียมเดี๋ยวเราจะทาสีกันนะคะ มันไม่ใช่ฝาเชื้อรานะทุกคน มันจะเป็นแบบ นี่ เป็นไม้เทียมแบบทนมาก นะคะ How you feel about with design?
Design is very modern. I feel boring if only look like this cement house, but when you make it's look in my eyes modern house. Yeah, and you can see also upstairs, if you show upstairs, modern.
Not boring, not boring.
มันดูไม่เบื่อนะทุกคนถ้ามันเป็นแบบแค่แบบซีเมนต์อะไรอย่างนี้เลยแล้วไม่มีแบบทุกคนจะแบบดีไซน์ใส่หินก็ได้นะหินทรายอ่ะทุกคนที่มันเป็นแผ่นๆอ่ะใส่ลงไปก็ได้นะคะแล้วแต่สไตล์ใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะมาเริ่มกันที่ด้านข้างฝั่งกำแพงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ พวกพี่ๆช่างเขากำลังจะตีฝ้านะคะทุกคนใน ตรงโรงรถนะคะเขากำลังจะตีฝ้านะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินกันนะคะ ในส่วนของห้องกระจกนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน นะคะแต่ว่าหลังคายังไม่มาเขารอให้แบบทาสีอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะห้องกระจกนะคะก็จะเชื่อมกับห้องครัวค่ะข้างในนะคะ นี่นะคะ แม่น้ำที่พอบอกกันเนาะทุกคนเนาะ มันจะเป็นห้องพลอยนะคะ เรียบๆค่ะสบายๆนี่นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็น ไฟ ต่อลงจากฝังดิน แล้วก็จะมีเสาตรงนู้นนะคะจะไม่มีแบบสายระยงระเยงนะทุกคนฝ้าทางด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นห้องกระจกที่บอกนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะจะไม่เดินเข้าไปนะทุกคนเพราะว่ามันแบบ เลอะมากสวยมากเขาทำฝ้าได้ดีมากทุกคน แล้วก็ช่างเขามาทำความสะอาด เคลียร์หมดแล้วค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากนะคะอย่างเช่น อย่างเหมือนที่โชว์ไปนะคะมีงานฝ้า มีงานห้องน้ำแล้วก็มีงานตกแต่ง detail แล้วก็ระบบไฟเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยเลย How many months how we ready I think
Still 3 months about wait.
ประมาณ3 เดือนนะคะที่บ้านเนี่ยจะเสร็จเนาะ
Now yesterday came 4 months. They built 4 months.
ตอนนี้ now ตอนนี้ทำบ้านได้4 เดือนแล้วนะคะแต่
So total 7 months, we think.
ประมาณ7 เดือนนะคะทุกคนค่ะแต่สัญญาเนี่ยเขาเผื่อเวลาไว้เพราะว่า1กลัวฝน
ใช่ครับ
นี่ก็นั่งอยู่ที่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างเนี่ยก็จะมีความแบบพอเราใส่ตกแต่งบัวขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ดูบ้านเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะคะดูมีมิติมากขึ้นนะทุกคน มองทางด้านข้างนะคะ จนไปหาด้านหน้า มันให้บ้านดูมีอะไร หน้านะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนพอเราใส่ ไม้เทียมตัวนี้ไปบวกตัดกับบัวแต่งนะคะ สวยมากใครที่แบบจะทำบ้านอยู่แล้วจะเอาแบบ ตกแต่งบัวอย่างเงี้ยแนะนำ แล้วเป็นแบบทนมาก นะคะกันแดดกันน้ำกันฝน นี่นะคะในส่วนของทางด้านนี้ โอเคค่ะวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะคะก็จะรีวิวกันเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีห้องน้ำเสร็จทั้ง3ห้องเลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกนะทุกคนโอเค เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะที่แถวบ้านนะคะ พลอยจะชอบออกมาเดินเล่น ส่วนวันนี้นะคะพลอยต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้พลอยเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ